วันนี้อลี่เข้าครัวอีกแล้วค่ะทุกคน
พาทุกคนมาทำเมนูแหนมผัดไข่
เมนูผัดแบบสุดฟินที่รวมแหนมเปียกเปรี้ยวๆก็ไข่แบบนุ่มๆไว้ในจานเดียวกัน
แล้ว ว้าแล้วก็หั่นหอมเลยค่ะ
นี่ใช้เป็นหอมแดงหั่นเป็นแบบเต๋าๆ
อาหาร เวลาทานจะได้มีรสสัมผัสที่ดี
ถ้าหอมบ้านใครขนาดเล็กหั่นผ่าครึ่งก็พอนะคะ
เวลาทานจะได้เป็นแบบคำๆ
จากนั้นก็ซอยกระเทียมต่อ
นี่จะใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ
เพราะรสชาติจะไม่ฉุนแล้วก็เผ็ดเกินไป
ถ้าใครชอบรสชาติซาบซ่า
ผัดกระเทียมไทยโลดเลยค่ะ
แต่ไม่มีไม่ใส่ไม่ได้นะ
เพราะแหนมและก็กระเทียมเป็นของทานคู่กัน
เสร็จแล้วมาบุบกระเทียมต่อเลย
แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ
กระเทียมไทยตัวนี้จะเอาไว้ใช้ผัดนะคะ
ทุกคนสามารถนำไปตำได้เหมือนกันอารีเน้นสับหยาบๆก็พอค่ะแล้วก็มาถึงเมนูพระเอกของเรา
และ แหนมยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบ
อารีจะขี้ๆน้องออกให้กระจายตัวก่อนนะ
แต่เวลานำไปผัดแล้วจะได้ง่ายต่อการผัดนั่นเองค่ะ
หรือถ้าใครชอบแบบเป็นคำๆ
สามารถหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยนะคะ
รีแนะนำเวลาเลือกแหนมให้มีหนังหมูติดมาด้วย
รสสัมผัสจะได้แบบว่ากรุบกรุบ
เวลาทานนี่เหมือนเติมคอลลาเจนเข้าไปเลยค่ะ
ระหว่างยีไปก็แอบชิมแหนมไป
เหลือเท่าไหร่ก็เอาไปผัดเท่านั้นละกันเนาะ
ยีเสร็จเรียบร้อยแล้วมาตั้งกระทะใส่น้ำมัน
เราก็ตามมาด้วยกระเทียมสับของเราค่ะ
เจียวกระเทียมให้หอมไปเลย
เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็เปลี่ยนสี
จากนั้นอลิก็จะนำแหนมลงไปใส่ต่อเลยค่ะ
เราจะผัดปกติเหมือนที่ผัดทั่วไป
สูตรนี้ไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้น
ผัดผัดคั่วคั่วให้ตัวแหนมนั้นเริ่มสุกทุกด้าน
อ๋ออย่าลืมที่สำคัญค่ะตัวน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ
หนังหมูเขามีน้ำมันอยู่แล้ว
อาจจะติดกระทะบ้างพยายามผัดผัดคั่วๆให้สุกก็พอค่ะ
จากนั้นก็ตอกไข่ใส่ลงไป
ทำกินเองจะใส่ไข่เท่าไหร่ก็ได้
ตอกไข่ใส่ลงไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยๆรอให้น้องเซ็ตตัว
จากนั้นก็ค่อยๆกลับแล้วก็พลิกด้านเลยค่ะ
สังเกตได้ว่าตัวไข่จะค่อยๆเคลือบแหนม
และที่สำคัญติดกระทะด้วยค่ะ
จะเปลี่ยนกระทะก็ไม่ทันแล้วเนาะ
พอดีมันใกล้จะเสร็จแล้วก็อ่ะขูดๆกระทะไปละกัน
ผัดไปสักนิดสักหน่อยรอให้ไข่เซ็ตตัว
กลับด้านไข่ให้ไข่สุกค่ะ
เมนูนี้บอกเลยว่าทำง่ายๆทำทานทีไรข้าวหมดหม้อทุกทีทั้งแหนมหมูแบบเปรี้ยวๆไข่นุ่มๆเผ็ดๆร้อนๆสักหน่อยรสชาตินี่กลมกล่อมเข้ากันเข้ากันว่าเป็นอีกหนึ่งในเมนูโปรดเลยล่ะค่ะทุกคนนอกจากจะถูกปากแล้วยังทำง่ายอีกด้วยเมื่อเริ่มสุกได้ที่แล้วโรยกระเทียมหอมแล้วก็พริกลงไปจากนั้นก็ตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะทานเป็นกับแกล้มคู่กับเครื่องดื่มยามเย็นมื้อนี้บอกเลยค่ะฟินอย่าบอกใครว่าเราก็วางมือถือหยิบผ้ากันเปื้อนแล้วเข้าครัวกันเลยค่ะส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับไม่มีอะไรยากแค่มีแหนมกับไข่มื้อนี้ก็อร่อยฟินอย่าบอกใครแล้วล่ะค่ะ